มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPC ช่องจริงมี 2 ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน ไม่เจอกันนานเลยนะครับ ประธานกู้ ประธานหวัง ผมเพิ่งจะกลับมาไหเชิง คุณก็มาเยี่ยมถึงบริษัท คุณนี่ยังข่าวไวเหมือนเดิมเลยนะครับทำไงได้ล่ะครับเพราะผมอยากรีบมาแบ่งปันข่าวดีเกี่ยวกับประธานกู้ไม่ใช่หรือไง ผมเดานะครับข่าวดีที่คุณบอกก็คงจะเกี่ยวกับเด็กน้อยของผมใช่ไหมอ๋อคุณรู้แล้วเหรอครับลือกันให้แซ่ดไปทั่วอินเทอร์เน็ตแล้ว เรื่องที่เรากับเสี่ยวเปยจะไปถ่ายหนังลือกันในเน็ตเร็วขนาดนี้เชียวเหรอ เอาเป็นว่าคราวนี้ผมมุ่งมั่นมาก ว่าจะต้องได้มานะ <laughs> หวังเจียรุ่ย คุณนี่มีฝีมือจริงๆนะ คุณรู้ว่าเขาคือจุดอ่อนของผม เลยพยายามแก้แค้น คุณคิดว่าทำลายเด็กน้อยแล้ว ก็จะได้เขางั้นเหรอ ฝันไปเถอะนะคุณบ้าไปแล้วหรือไงคุณแซ่กู้ คุณต้องพูดประโยคนี้ให้ชัดเจนหน่อยแล้ว อะไรคือผมทำลายเสี่ยวเป่ยครับ หลักฐานก็อยู่นี่ไง คุณยังเสแสร้งอีกเหรอ นี่คุณกินปืนใหญ่มาหรือยังไงเนี่ย นี่อะไรล่ะเนี่ยฮะ จางจืออิงเหรอ เสี่ยวเป่ยถูกด่าสาดเสียเทเสีย หลายวันมานี้เป็นฝีมือของเธองั้นเหรอ มิน่า วันนี้กู้อีหมิงถึงได้ทำตัวอย่างกับคนกินยามาผิด เอาโถฉี่มาปาหัวฉันซะงั้น หลักฐานที่จางจืออิงใส่ความเด็กน้อยเรียบเรียงมาพร้อมแล้ว นอกจากผมจะเอาของพวกนี้ไปเปิดเผยต่อสาธารณะแล้ว ผมยังจะเอาไปยื่นต่อศาลด้วย หวังเจียรุ่ย คุณกับจางจืออิง ไม่ว่าใครก็หนีไม่พ้นแล้วล่ะครับ รอรับการฟ้องร้องได้เลย ประธานกู้ จางจืออิงน่ะ คุณอยากฟ้องก็ฟ้องไป ผมเองก็ไม่อยากได้ศิลปินที่จิตใจสกปรก แต่เรื่องใส่ร้ายเสี่ยวเป่ยน่ะ ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเลยสักนิดนึงนะ ผมชอบเสี่ยวเป่ยขนาดนั้นจะทำร้ายเขาได้ยังไง คุณจะไม่ทำร้ายเด็กน้อยงั้นเหรอคุณรู้ไหมว่าคอมเมนต์คราวนี้ทำร้ายเขามากแค่ไหน หวังเจียรุ่ย คุณไม่คู่ควรกับเขาเลยสักนิด อี้หมิง คุณมีสิทธิ์อะไรมาว่าผม ตอนที่เสี่ยวเป่ยถูกด่าคุณเองก็ไม่ได้อยู่ข้างเขานี่ ไม่ใช่เหรอ เรื่องของผมกับเด็กน้อย ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องเข้ามายุ่ง เมื่อก่อนไม่ใช่ แต่ตอนนี้ก็ไม่แน่นะครับ คุณหมายความว่ายังไง คุณไม่รู้เหรอว่าเสี่ยวเป่ยตอบตกลงคำเชิญทำงานของผมด้วยตัวเองแล้วล่ะครับ ผมมาวันนี้ก็ตั้งใจมาบอกคุณโดยเฉพาะเลยนะ ผมไม่มีทางให้คุณมีโอกาสได้เข้าใกล้เด็กน้อยนะ กู้อี้หมิง การปกป้องที่คุณมอบให้เสี่ยวเป่ยช่างพิเศษจริงๆ แม้แต่โอกาสที่มาหาเขาถึงหน้าบ้าน คุณก็ยังช่วยเขาผลักไส เด็กน้อยไม่ต้องการโอกาสจากคนไม่เอาไหนอย่างคุณ เขาต้องการงานอะไร ผมยอมให้เขาได้อยู่แล้วล่ะ งานเหรอครับ เสี่ยวเป่ยอยู่เซิ่งหมิงเอนเตอร์เทนเมนต์มาหลายปี ผู้จัดการสักคนเขาก็ไม่มี เขาแสดงเก่งขนาดนั้นแท้ๆแต่กลับไม่เคยถ่ายละครจริงจังเลยสักครั้งเดียวพาอิ๋วเป่ยออกรายการวาไรตี้ ให้ anti-fan มีโอกาสหาช่องโหว่ ทำให้หวีเป่ยถูกด่าจนขึ้น hot search นี่น่ะเหรอที่คุณให้เขาได้พูดพล่ามมากมายคุณก็แค่อยากใช้การลงทุนหลอกล่อเด็กน้อยใช่ผมอยากลงทุนให้เสี่ยวเป่ยผมอยากให้เขาแสดงทักษะการแสดงของตัวเองให้เขาเป็นประกายในวงการบันเทิงไง คุณคู่ควรเหรอกู้อี้หมิงเมื่อก่อนเสี่ยวเป่ยจงรักภักดีเชื่อฟังคุณแต่ตอนนี้เขาไม่รักคุณแล้วทิ้งคุณไปแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาขวางผมล่ะก็สิทธิ์ผมชอบเด็กน้อยผมจะคบกับเขาไงก็คุณชอบเขาเหรอชิเลิกล้อเล่นได้แล้วประธานกู้ถ้าคุณชอบเสี่ยวเป่ยจริงๆเสี่ยวเป่ยจะย้ายบ้านหนีคุณทำไมเล่าเพื่อจะยั่วโมโหผมนี่คุณพูดออกมาได้ทุกอย่างเลยงั้นเหรออีกอย่างนะความรู้สึกเป็นเรื่องของคนสองคนคุณบอกว่าคบก็จะคบอย่ามั่นใจในตัวเองเกินไปนักเลยครับคุณจะคิดยังไงก็แล้วแต่หวังเจรุ่ยคุณฟังเอาไว้ให้ดีนะคนที่เด็กน้อยชอบก็คือผมขอเพียงคนสองคนเริ่มพุ่งเข้าหากันไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณก็แพ้ไปแล้วล่ะ ประธานหวังคะไปถามจางจืออิงซิว่าเธอว่างมากนักหรือไงทำไมต้องไปหาเรื่องวุ่นวายให้อีเป่ยด้วยค่ะกู้อีหมิงคิดจะยอมรับเสี่ยวเป่ยแล้วจริงๆไม่ได้ละต้องรีบพาเสี่ยวเป่ยไปจะให้พวกเขามีโอกาสรื้อฟื้นความรักเก่าๆขึ้นมาอีกไม่ได้และต้องหาทางตรึงกู้อีหมิงเอาไว้ด้วย นั่นมันกู้อีหมิงเวอร์ชันดัดแปลงหรือไง ดูท่าว่าพระเจ้าจะยังดูแลฉันอยู่นะโอกาสมาแล้วใช่ไหมเซิ่งหมิงเอนเตอร์เทนเมนต์น่าจะเป็นที่นี่ละเบอร์โทรกู้อีหมิงสหายสนใจเซ็นสัญญาบริษัทกับผมมาหมอนี่ตัวสูงชะมัดเป็นนักกีฬาหรือไงเนี่ยได้ยินอีหมิงบอกว่าในบริษัทบันเทิงมีการใช้อำนาจกันอย่างเข้มข้น คนคนนี้ดูแล้วไม่ใช่คนดีอะไรขอโทษครับผมไม่สนอะไรกันเนี่ยหมอนี่มาบริษัทบันเทิงแถมยังมีคุณสมบัติโดดเด่นขนาดนั้นไม่ใช่อยากเป็นศิลปินหรอกเหรอสหายเอาไปคิดดูก่อนสิคุณเคยได้ยินซิงรุ่ยพิกเซอร์มาด้วยคุณสมบัติของคุณนี่ขึ้นเป็นตัวท็อปได้ง่ายๆเลยนะครับไม่เอาหรือคุณอยากสมัครงานตำแหน่งอื่นบริษัทผมมีหลักประกันที่ดีที่สุดกับคุณได้นะครับ No อะไรกันนะชิงเสี่ยวเป่ยมาไม่ได้แล้วฉันยังชิงนายมาไม่ได้ด้วยเหรอด้วยคุณสมบัติของคุณแล้วขอแค่เข้าซิงรุ่ยของเราต้องสามารถแทนที่ราชาจอเงินกู้อีหมิงได้แน่นอนครับ มีหวังแล้วสิคุณบอกว่าให้ผมเป็นกู้อีหมิงคนต่อไปล่ะก็ครับรูปลักษณ์ภายนอกของคุณดูดีมากก็ขอแค่ได้รับการดูแลภายนอกของบริษัทเราไม่มีปัญหาแน่นอนครับน่าสนใจงั้นขอให้เราร่วมงานอย่างราบรื่นร่วมงานอย่างราบรื่นครับ หลังจากแตกหักกับหวังเจียรุ่ยกู้อีหมิงก็นำหลักฐานที่จางจืออิงซื้อหน้าม้าสร้างข่าวลือให้อีเป่ยออกมามอบให้ทางตำรวจและฟ้องร้องขึ้นศาลในข้อหาหมิ่นประมาทภาพลักษณ์เทพธิดาหยกของจางจืออิงพังทลายลงซื้อหน้าม้าใส่ร้ายอีเป่ย ใหญ่ป้าจางใส่หัวกลับบ้านไปเลยนะอย่ามายุ่งกับเสี่ยวเป่ยของฉันนะยะฉันว่าแล้วฉันรู้สึกแปลกๆมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเรื่องนี้มันไม่ชอบมาพากลโชคดีที่เซิงหมิงแข็งแกร่งคราวนี้เกรงว่าคุณจางคงจะถูกแบนแล้วล่ะ ตื่นได้แล้วหน้าม้าเร่งจ่ายงวดสุดท้ายแล้ว หลังจากเรื่องเข้าสู่ศาลฟันธงเรื่องจางเจียอิงซื้อหน้าม้าใส่ร้ายอีเป่ยจางเจียอิงถูกยกเลิกงานอีเวนต์การร่วมมือการธุรกิจทั้งหมดหยุดชะงักเปิดงานแถลงข่าวก็มีแต่คำด่า เรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วฉันก็เสียใจมากแล้วค่ะแต่ฉันไม่รู้จริงๆว่าตัวเองทำอะไรผิดไปฉันก็แค่แขวะไปไม่กี่ประโยคเท่านั้นเองนะคะหรือว่าพวกคุณต้องบีบให้ผู้หญิงบอบบางคนหนึ่งให้ถึงทางตันให้ได้แล้วถึงจะพอใจนะคะ ขอร้องล่ะพวกคุณปล่อยฉันไปเถอะค่ะ กลับจีนมาสักพักหนึ่งแล้ว คนที่ใส่ร้ายเด็กน้อยก็จับออกมาได้เลย เสียงด่าเสียงสบประมาทเด็กน้อยในโซเชียลก็ค่อยๆน้อยลงแล้ว แต่หลายวันมานี้หน้าห้องหวีเป่ยเด็กน้อยก็ยังไม่ยอมเจอฉันอยู่ดี ทุกอย่างจบไปหมดแล้ววันนี้ต้องคุยกับเด็กน้อยให้รู้เรื่องบ้านเสี่ยวไป ประธานกู้ผมกำลังคิดจะโทรหาคุณพอดีเลยครับพี่เป่ยไม่กลับมา2 วันแล้วเกิดอะไรขึ้นเหรอโทรหาเขาหรือยังโทรแล้วครับไม่รับสายแต่พี่เป่ยเอาเสื้อผ้าไปด้วยหมดเลยครับอันที่จริงก่อนหน้านี้พี่เป่ยก็มีท่าทางแปลกๆแล้วล่ะครับก่อนหน้านี้ที่ผมไม่รู้ว่าพวกคุณกำลังทะเลาะกันในห้องที่เตรียมให้พี่เป่ยก็เลยมีแต่ของพวกพี่เต็มห้องเลยแต่วันหนึ่งผมเลิกงานกลับบ้านมาของพวกนั้นถูกพี่เป่ยเก็บเข้าตู้เสื้อผ้าหมดเลยล่ะครับประธานกู้พี่เป่ยเขาจะกดดันมากเกินไปจะคิดสั้นหรือเปล่าครับเด็กน้อยจะคิดสั้นได้ยังไงมีเบอร์ฝ่ายจัดการทรัพย์สินอพาร์ตเมนต์ไหมเอามาให้ฉันทีสิมีครับมีครับ ดูจากในกล้องแล้วเพื่อนของพวกคุณเต็มใจไปกับเขาเองนะครับนั่นเงียบสิเงียบก่อนครับเด็กน้อยจะไปกับหวังเจียรุ่ยได้ยังไงหรือว่าเขาตอบรับคำเชิญของหวังเจียรุ่ยแล้วจริงๆ เสี่ยวเป่ยเป็นเด็กดีมากเลยเฮ้โอ้ยผมส่งผิดครับขอโทษทีแฝงยิ้มร้ายหวังเจียรุ่ยพระราชอุทยานหมิงชิงโรงถ่ายภาพยนตร์ชู่เตี้ยน <laughs> กูอีหมิงฉันจะดูซิว่าตอนนี้นายจะทำยังไงคุณมีความคิดแผลงๆอะไรอีกแล้วครับ เสี่ยวเป่ยนายถ่ายมาทั้งเช้าแล้วรีบมาพักเร็วๆเข้าเหนื่อยไหมร้อนไหมหิวน้ำหรือเปล่า ฉันให้นายหยุดดีไหมพรุ่งนี้ค่อยมาถ่ายโปสเตอร์โปรโมทกองถ่ายก็ได้ ผมจัดการเองครับเสี่ยวเปยตอนนี้นายอ่อนโยนกับฉันแล้วจริงๆด้วยแบบนี้หมายความว่าเราก็มีความเป็นไปได้ไม่มีแน่นอน เอาละจะเริ่มถ่ายรอบต่อไปแล้วล่ะครับประธานหวังผมไปถ่ายต่อแล้วนะครับอ๋ออีเปย ตอนแรกนายสอบเข้ามหาวิทยาลัยการแสดงเพราะว่าชอบการแสดงไม่ใช่เหรอกูอีหมิงเป็นความฝันของนายการแสดงก็เป็นความฝันของนายเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ในเมื่อมีโอกาสแล้วงั้นก็มาเริ่มทุ่มเทสุดความสามารถตั้งแต่ตรงนี้กันเถอะ กองถ่ายภาพยนตร์สู้เตี้ยนดูจากฉากหลังที่หวังเจียรุ่ยถ่ายมาแล้วพวกเขาน่าจะถ่ายทำกันแถวๆนี้นี่ล่ะเด็กน้อยอยู่ที่ไหนนะหวังเจียรุ่ยเวยเนยคนแทรกกู้มาได้ยังไงเนี่ย เด็กน้อยอยู่ไหนประธานกู้ไม่ต้องใจร้อนทันทีที่เจอหน้ากันแบบนี้ก็ได้นะครับที่นี่มันกองถ่ายมีคนมากมายกำลังสนใจภาพลักษณ์ของราชาจอเงินกู้อย่างคุณอยู่นะเหลวไหลผมพระเจ้าช่วยหวีเป่ยหล่อเกินไปแล้ว ตอนแต่งหน้าให้เขาฉันไม่รู้เลยว่าจะเริ่มลงมือจากตรงไหน เมื่อก่อนไม่ค่อยเห็นเลยว่าในวงการบันเทิงยังมีคนหน้าตาดีแบบนี้อยู่ พอเขายืนหน้ากล้องเหมือนเปล่งประกายไปทั้งตัวเลยเด็กน้อย เด็กน้อยยืนหน้ากล้องแล้วมีเสน่ห์มากจริงๆด้วย ท่าทางจริงจังแบบนั้นเหมือนเกิดมาเพื่อเข้ากล้องโดยเฉพาะเลยไม่เลวไม่เลวเซียวเปยต่อไปให้นายผ่อนคลายหน่อยนะเปลี่ยนท่าทางอีกสัก 2-3 ภาพนะครับผู้กำกับ กู้อี้หมิง